ค่ะตาปืด
สวัสดีครับ
ฝันดีไหมคะ
ก็ฝันดีอยู่ครับ ฝันเห็นเทวดานะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่นอนอยู่ในห้องฝันเทวดาสองคน คนหนึ่งใส่เสื้อขาว
ค่ะ
คนหนึ่งใส่เสื้อแดง
ค่ะ
เดินมาแล้วแล้วคนแรกเนี่ยใส่เสื้อขาวเนี่ยเดินมาถึงเขียนเจ็ดที่ไว้หน้าประตูเขียนอย่างนี้ให้
จ้า
เขียน
เขียนให้เลยเหรอคะ
จ้า
เขียนให้เลย เขียนอย่างนี้เลยเป็นตัวเลย
อืม
แล้วก็อีกแล้วแกก็เดินไปแกก็เดินไปเลยไม่พูดอะไรเลยนะ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงก็คนเสื้อแดงๆเทวดามันก็เดินมา
ค่ะ
ถึงเขียนให้อีกแล้วเขียนเหมือนกันสี่
เขียนตัวที่สอง
เก้าแกเขียนสองตัวคนหลัง
อ๋อเขียน
ค่ะ
นี่เขียนสองตัว
สองตัวเลยคนที่สองเหรอคะ
สี่กับเก้าอ่า เขียนต่อจากเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อคนแรกเขียนเจ็ดอีกคนนึงมาเขียนสี่กับเก้าค่ะ
อ่า สี่กับเก้าอ่า แล้วก็เดินไป เดินไปแล้วไม่พูดอะไรเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งมีจิ้งจกตกลงมาตรงตรงที่เขาเขียนแล้วปึ๊ก
อ่าฮะ
อืม
ในฝันเหรอคะ
ในฝันอะเห็นจิ้งจกตกลงมาปึ๊ก
ในอ่าค่ะ
อืม
จิ้งจกก็เป็นเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมตะปื๊ดตะปื๊ดตีว่าไง
ไม่รู้ไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จิ้งจกก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
<laughs> หรือว่ามันจะลงข้างล่างตะปื๊ด
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็แล้วแต่นี่ซื้อสี่เก้ามาไม่รู้กี่ใบแล้วเนี่ย
อืมตะปื๊ดซื้อซื้อไว้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนเอามาดูหน่อย
ขอดูหน่อยขอดูลอตเตอรี่
เก้าก็เอา
ขอดู
หน่อย
ใส่นั่นให้ประชาชนดูได้
หน่อยค่ะ ค่ะ
จะมาดูได้เลยตะปุดนะ อืม
อืมตะปื๊ดซื้อกี่ใบเนี่ย
เนาะ
ซื้อได้หลายใบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แต่เมื่อเช้าบอกสี่เก้าแต่ครูก็หยิบให้ผิดเป็นสี่หกก็เลยเอามาด้วยช่างเถอะ
อ๋อหกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะตะปื๊ด
ค่ะค่ะ
ไม่รู้อะตัวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะเขาบอกว่าเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะนี่ก็เป็นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ของตาปื๊ดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะอัน ลอตเตอรี่ตาปื๊ดฝันแม่นนะคะ ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ
นี่ถูกงวดที่แล้ว
โอ้โห
นี่ถูกงวดที่แล้ว
ค่ะอ่ะ
งวดที่แล้วตะปื๊ดถูกเท่าไหร่เยอะไหมคะ
ตา
หมื่นสามกว่า
โอ้โห
ตาปื๊ดได้ตัวไหนคะตาปื๊ดถูกตัวไหนคะ
ถูกอันนี้ถูกลอตเตอรี่สี่สี่เก้าใบหนึ่งแล้วก็ถูกแปดสาม
อ๋อ อ๋อเลขท้ายสามตัวเหรอ
อ่าแล้วถูกแปดสามไง
โอ้ แล้วก็ได้เลขท้ายสามตัวพร้อม
ได้ใต้ดินอ่าได้
โอ้เลขล่างสองตัวแปดสามแล้วค่ะ
ครับแปดสาม
อ๋อตาปื๊ดถูกมากินงวดแล้วเนาะค่ะเนี่ย
แปดสาม ถูกสามงวดถัดกันแล้ว
สามงวดติดเลยนะคะ
สามงวดติดกันแล้วนี่เป็นงวดที่สี่ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ค่ะนี่งวดที่สี่นะ
งวดพรุ่งนี้จะเป็นงวดที่สี่
อ๋อ
ไอ้นี่คือลอตเตอรี่ที่ตะปื๊ด
ตาปื๊ดฝันแม่นค่ะ
ซื้อนะคะ
ถูกสามงวด
เจ็ดสี่เก้านะ
ครับ
ติดกันแล้วค่ะ
คะสี่เก้าสี่เก้า
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะนี่เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะ
เก้าสามห้านี่ไม่ได้ถามใคร
งวดที่แล้วก็ได้หมื่นกว่าเด้อค่ะพี่
ฝัน
อืม
น้องเอ้ย
เก้าสามห้า
งวดที่แล้วตาปื๊ดก็ได้หมื่นกว่าค่ะทางลอตเตอรี่ทางใต้ดินเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ไอสี่สี่หกนี่คือเพิ่นหยิบให้ผิดนะคะกะเอา
เอฟซีค่ะ
ครับ
คือเก่าค่ะ
เอาไป
แต่ที่
เอามา
พิจารณาเบิ้งเด้อค่ะ
เน้นๆก็คือเจ็ดสี่เก้านะคะพ่อ
พี่น้องค่ะ ค่ะ
ครับ
แม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนก็ กดแคปหน้าจอไว้นะคะ
แต่มีวัตถุมงคลด้วยนะ
ค่ะ
แต่เป็นมีวัตถุมงคลให้ด้วย
แคปหน้าจอไว้นะคะ
ค่ะ
ขอให้ เอฟซีหกร้อยคนมา
ที่ได้บ่พลาดนะคะตะพุด
เช่าวัตถุมงคลด้วย
ค่ะ
ถ้าใครอยากถูกหวยก็มา
ถูกมาแล้วนะคะสามงวดนะคะ ตัวนี้กับลอตเตอรี่ที่ตะปื๊ดซื้องวดนี้นะคะสิบหกตุลาสองห้าหกสี่นะคะ
ใช่ มีรางวัลที่หนึ่งอยู่ใบหนึ่งในนั้นแหละ
ค่ะมีรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
โอ้ไม่เอาสองใบเลยตะปื๊ด
มีรางวัลที่หนึ่งอยู่ใบหนึ่ง
อืมตาปื๊ดฝันว่ายังไงอีกอ่ะอัน
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
เราความฝัน
ก็ฝันแค่นั้น
ฝันได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ได้ตัวเดียวโดดๆนะเนาะ
เออแล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงฝรั่งสามคน
อืมตียังไงตียังไง
ผู้หญิงผู้หญิงฝรั่งก็ตีเป็นสี่สามแหละผู้หญิงเป็นสี่
อ๋อ
ฝรั่งสามคนก็เป็นสาม
อืม
แค่ซื้อสี่สามไปสองร้อยเอง
แล้วแล้วตอนไหนอีกนะตาปื๊ดบอก
ไม่มีแล้ว
บอกตอนไหนอีกที่ตาปื๊ดบอกตอนนั้นอ่ะ
ก็นี่แหละมีเลขวังน้ำเขียวสาม สี่เจ็ดสามแล้วก็มีเลขผมที่เทวดาเขียนให้เจ็ดสี่เก้า
อ่าเทวดา เจ็ดสี่เก้าเนาะ
อ่าที่เทวดาเขียนใส่ประตูบ้านให้
เจ็ด สี่เก้า
ก็มีครั้งหนึ่งเทวดาสองคนเนี่ยเอาสองสองมาโยนหน้าประตูอ่ะ
ฝัน ฝันใช่ไหมคะที่ฝันว่าเทวดาเขียนให้เนาะ
อืมฝัน อ่า
จ้ะตาปื๊ด
เมื่อก่อนนี่ฝันเห็นเทวดาสองคนเนี่ยเอาสองสองมาโยนหน้าประตูปุ๊บผมไปซื้อออกสี่สองสองโอ้เต็มเต็ม
ฝันแม่น
ฝันว่าเทวดาเขียนให้ใช่ไหมคะ
ใช่ นอนหลับกำลังเคิมเคิมอยู่ แล้วสะดุ้งตื่นมาก็พอดูมาดูเลขที่หน้าประตูก็มีอยู่ตามที่เขาเขียนไว้ให้
อืม เขียนให้เจ็ดสี่เก้าใช่ไหมตาปื๊ด
หลังจาก ครับถูกต้องครับ
อ่าโอเคค่ะ
ขอให้คองพารวยโชคดี
พิมพ์พารวยด้วยสิคะตะปื๊ด
สาธุ
เจ้าชื่ออะไร
พิมพ์พารวยค่ะ
พิมพารวยค่ะ
ชื่อพิมพารวยเอา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไหนรวยอยู่ไหน
อ่ารวยอยู่นี่เดี๋ยวค่ะตะปื๊ดเดี๋ยวจะรวยงวดนี้แหละ
เอาไม่เห็นพามาด้วยอยู่ไหนพา
<laughs> พิมพารวยค่ะ อันนี้คองพารวยขอให้คองพารวยรวยรวยแต่
นะ
อ่า
แต่ปืดไว้พอ
แล้วสามีอ่ะทำอะไร
ไม่มีค่ะ
พอดีผมก็มาอยู่ที่นี่ก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
มันเป็นการฝันเพราะมีเหี้ยวิ่งบนหลังคานั้นตัวหนึ่ง
อ๋อ
เหี้ย
ตัวเหี้ย
วิ่งทุกวันเออตรึงตรึงตรึงทุกวันอ่ะ
ตัวเงินตัวทองกันปะ
ตัวเหี้ยไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง ตัวเหี้ย
อืม อืม
เป็นเหมือนจิ้งก่าตัวใหญ่หน่อย
ค่ะ
วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะตึงตึงตึงทุกวันเลย แต่ไม่รู้จะทำไงกับมันมันอยู่บนเพดานอ่ะ
จ้ะ
แล้วงวดที่แล้วเจ้าได้เข้ากับเขาบ้างเวลาเอาเลขอะไรไปปล่อยเข้าไหม
ไม่เข้าก็เลขอันนี้ละ
อ๋อครับ แต่งวดนี้ข้างบนวัดยังไม่ปล่อยนะถ้าปล่อยก็ก็จะบอกให้อีก
ค่ะ
เจ้าก็มาอีกใกล้
ค่ะ
ๆแล้วรถอยู่ไหนรถ
นั่นค่ะ
อ๋อเอารถปิกอัพมา
ค่ะ
น้องพิมพ์ไม่รวยนะมีรถปิกอัพขับด้วย
<laughs>
ไม่ธรรมดาไม่ใช่อะไร
อันตะปืดก็ฝันดีค่ะสรุปแล้วได้เจ็ดสี่เก้าแม่นบ่จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ตามนั้นเอาตามนั้นครับ
ได้ตัวเดียวเลยใช่ไหมเจ็ดสี่เก้า
ครับเจ็ดอันนี้ไงเลขวังน้ำเขียวไงเจ็ด
เลขว่าน้ำเขียวด้วยเดี๋ยวเขียนเลข
เลขวังน้ำเขียว
สี่เจ็ดอะไรสี่เจ็ดสามนี่ไง
เดี๋ยวเขียนให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเลข
ห้าหนึ่ง
เลขวังน้ำเขียวบ่
ครับ
วังน้ำเขียว เจ็ดอันอะไรนะสี่อะไรนะ
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสามกับห้าหนึ่งเนาะ
ห้าหนึ่งครับ
ค่ะ
เจ้าก็พากันเอาไปซื้อเลย
จ้าขอให้รวยๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะนี่เป็นเลขตาปืด
ไกลที่สุดที่ไหนที่ไปถ่ายทำ
ก็ไกลไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ นี่ก็เป็นเลขอันตาปืดฝันแม่นเนาะค่ะฝันว่าเทวดาเขียนให้
อาจจะไม่แม่นก็ได้อาจจะกินก็ได้
ค่ะ แล้วก็เป็นเลขวังน้ำเขียวเนาะค่ะนี่ละพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะไปเป็นแนวทาง
เอาหวยผมได้ยังผมอยู่วัดแล้ว
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ ฟังจากตาปืดฝันแม่นแล้วเนาะค่ะตาปืดฝันแม่นก็เล่าความฝันให้ฟังนะคะว่าเทวดามาเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะ เขียนให้เจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เป็นตัวเลขวังน้ำเขียวอีกค่ะที่ตาปืดไปเอามาเนาะค่ะคือ สี่เจ็ดสามแล้วก็ห้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ ค่ะตาปืดก็ได้บอกเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมักก็เอาไป เป็นแนวทางเนาะค่ะไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็หาเงินยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละค่ะแอดก็ได้ไปหาแนวทางหาโชคหาชัยมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละค่ะ บ่ว่าฝนจะตกหรือจะร้อนจะหนาวก็ไปนะคะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะหาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มานี่แหละค่ะมาหาตาปืดฝันแม่นเนาะค่ะตาปืดก็ฝันว่าเทวดา ฝันว่าเทวดามาเขียนเลขให้เนาะค่ะเนาะแกก็ได้บอกได้เล่าความฝันไปแล้วพี่น้องก็เอาไปเป็นแนวทางไปพิจารณาเบิ้งเด้อค่ะ ตาปึก ก็ถูกสามงวดติดแล้วค่ะงวดที่แล้วได้หมื่นกว่าค่ะได้ทางลอตเตอรี่ได้ทางใต้ดินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่กับ มักก็เอาไปเป็นแนวทางไปเสี่ยงเบิ้งเด้อค่ะตาปืดก็ให้เจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็เอาไปเป็นแนวทางไปพิจารณาเบิ้งเผื่อมีโชคมีชัยก็เอา ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะตะปืดก็ได้เล่าความฝัน แล้วค่ะตะปืดก็ได้มาสามงวดติดแล้วค่ะนี่จะเป็นงวดที่สี่เนี่ยค่ะของตะปืดเนาะ งวดนี้ตะปืดก็ได้เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้หลายใบค่ะหลายชุดหลายใบเลยค่ะสี่เก้าค่ะ เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ้งเอาไปซื้อเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยนำตะปืดเนาะค่ะตะปืดก็ได้ บอกเป็นแนวทางแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวย หรือจะพูด นั่นก็ขอโทษขออภัยในเด้อพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้คล่องเนาะค่ะเนาะกับหัวจะเปิดช่องใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจะพูดผิดหรือพลาดจังไหนก็สิปรับปรุงเอาดอกค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะพูดอีหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยในเด้อพี่น้องเอ้ยก็ จะปรับปรุงเอาดอกค่ะเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านล่ะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ